ทุกวันนี้พวกเราจะต้องเจอกับสภาพอากาศแปรปรวนตลอดเวลา ทั้งร้อนเกิน หนาวเกิน ควันและฝุ่นตามมาอีกเยอะแยะมากมาย แต่ทุกคนทราบไหมคะ ว่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบแต่กับโลกเราอย่างเดียวเท่านั้นนะ แต่มันยังส่งผลต่อสุขภาพของเราด้วย โดยเฉพาะกับสุขภาพผู้หญิงค่ะ วันนี้เรามาหาคำตอบและวิธีรับมือกับปัญหาสุขภาพจาก Climate Change กับคุณหมอกันค่ะ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งในรายการ New You Resolution Series พิเศษ NewHer เพราะเราอยากให้เธอทุกคนสุขภาพดีค่ะ เพราะเราอยากช่วยให้ผู้หญิงทุกคนไม่ว่าจะวัยใดก็ตาม ได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นทั้งกายและก็ใจ ผ่านการพูดคุยเรื่องข้อสงสัยและหาวิธีการแก้ไขปัญหากับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญ นายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์ สูตินรีแพทย์และผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้ทายว่าวันนี้หนูจะเอาสารพัดโรคไหนมาปรึกษาคุณหมออีก
Climate Change
เฮ้ย เหมือนไม่ได้เหมือนไม่รู้อะไรมาก่อนเลยเหมือนว่าเหมือนไม่ได้นัดกัน
อ่าเฮ้ยพูดถึงนัดกันไม่ได้นัดกันสอง อี พี ที่แล้วเนี่ยชุดเราสีคล้ายกันโดยไม่ได้นัดหมาย
เราสีคล้ายกันไม่ได้มาวันนี้เราก็สีเดียวกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายอีกแล้ว
ไม่ได้นัดหมายจริงๆคือไม่ได้อันนี้ไม่เตรียมจริงๆไม่มี
คือเดินเข้าห้องมาเห็นในเซตฉากแล้วก็เฮ้ยคุณหมอ
อ่าชุดสีเดียวกัน
เราใส่สีเดียวกัน
ใช่ครับ อีพีที่แล้วก็สีน้ำเงินสีฟ้าโทนครับ
เลิศ สีน้ำเงิน ใช่ใจตรงกันเหมือนอย่างที่เราอยากให้ทุกคนสุขภาพดีเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะกลับมาวันนี้แป้งไปเจอ สิ่งหนึ่งเจอจาก
ครับ
ให้เราหนูเจอจากไหนหนูเจอจากเพจหนึ่งคุณหมอมีคุณมีเขาเป็นคุณหมอเหมือนกันที่ดูแลเพจนั้นเขาให้ความรู้สั้นๆเกี่ยวกับการแพทย์ใน
หน้าตาดีไหม
หน้าตาดี
ผู้ชาย
ผู้ชาย
แบบไม่เกินสิบนาทีแปดนาทีอะไรเงี้ย
ไม่เกินไม่เกินอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปด นาทีอ่าหุ้ยเขาให้ความรู้ดีมากเลยค่ะ
อ่าโอเคโอเค เคยได้ยิน
ก็คือหนูไปเจอคลิปของคุณหมอนั่นแหละแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยพอเราใช้คำว่า
ครับครับ
climate change หรือว่าแบบการเปลี่ยนแปลงของสภาวะอากาศเนี่ย
ครับ
มันดูจะคนละเรื่องเดียวกันกับสุขภาพเลย
จริง
ทีเนี้ยหนูอยากชวนคุณหมอคุยเลยว่าแล้วไอ้ climate change ที่มันส่งผลต่อสภาพภูมิอากาศต่างๆเนี่ยมันอยู่ดีๆมันมาเอฟเฟกต์กับสุขภาพร่างกายของเรายังไงบ้างคะ
เป็นเรื่องที่ตอนนั้นที่ทำคลิปนี้เนี่ยเหตุผลมาว่าได้ไปพูดงาน เอเปก พอดีที่อเมริกานะหัวข้อเนี่ยเรื่อง climate change เพราะว่า เอเปก ก็จะเป็นกลุ่มเขตเศรษฐกิจเนาะ
ค่ะ
ที่หลายๆประเทศมาคุยกันแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขาเพราะว่าเชื่อว่าการที่ climate change เนี่ยทำให้ลักษณะของโลก โลกเราเนี่ย global เนี่ยเปลี่ยนไปสภาพอากาศผิดปกติการเกษตรทำไม่ได้เกิดอุทกภัยน้ำท่วม
อืม
ไฟป่า
อืม
มันทำให้เศรษฐกิจแย่ไปหมด
อืม
แต่อีกมุมหนึ่งเขาบอกเฮ้ยนอกจากที่เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย climate change เนี่ยส่งผลกับปัญหาอื่นๆอีกหรือเปล่า อันหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพและหมอเนี่ยไปพูดในเรื่องของสุขภาพสตรีที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลกร้อน
อืม อืม เลิศ เหมือน
รู้สึกอะไรเนี่ยแบบเชื่อมโยงกันได้
เชื่อมโยงใช่เพราะว่าหนูอะว้าวตั้งแต่แบบโอเคอาจจะเพราะว่าเลนส์แป้งแอบแคบนิดนึงเนาะโลกร้อนสภาพเปลี่ยน
ครับ ครับ
เมื่อกี้คุณหมอบอกว่ามันส่งผลต่อเศรษฐกิจอะอันนี้มันยังพอเข้าใจได้เนาะไฟไหม้ป่าหรืออะไรที่คุณหมอบอกมันน้ำท่วมมันทำให้แบบเศรษฐกิจชะงักเอ่อการเกษตรไปต่อไม่ได้แต่เนี้ยพอมาพูดถึงสุขภาพเนี่ยแป้งเริ่มเอ๊ะละ
ครับ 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 เริ่มเอ๊ะยังไงใช่ไหม
เอ๊ะก็เลยอยากรู้ว่าไออาการโรคทั่วไปต่างๆเนี่ยหรือมันจะต้องเป็นโรคแบบไหนที่มันเอฟเฟกกับ climate change
โอเคเราแบ่งเป็น category เนาะสองแบบใหญ่ๆอันแรกคือส่งผลทางตรงกับส่งผลทางอ้อม
อืม
อันนี้แบบที่หนึ่งครับกับอีกอันนึงคือเรื่องของว่าเป็นแบบแห้งกับเป็นแบบเปียกแบบแห้งเนี่ยก็เช่นว่าไฟป่า
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า ภาวะแล้ง
ภาวะแล้งค่ะ
ครับถ้าเป็นแบบเปียกก็เช่นอุทกภัยฝนตกหนักพายุน้ำท่วมโอเคเหล่านี้ผลโดยตรงเช่นอะไรบ้าง ผลโดยตรงของแบบแห้งก่อนละกันนะครับเช่น พี เอ็ม สองจุดห้า ควันพวกนี้เรารู้แล้ว พี เอ็ม สองจุดห้า มีผลกับโรคปอด
อาการหายใจ
การหายใจนี่ยังไม่รวมถึงว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ส่งผลกับสุขภาพจิตมีงานวิจัยแล้วว่าในพื้นที่ที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะๆเนี่ย มีอัตราการฆ่าตัวตายสูงขึ้น จริง จริงนะฮะ ยังไม่รู้ว่าเป็นจากอะไรแน่แต่ว่าเขาใช้
ค่ะ
Big Data ทำแผนที่ประเทศไทยด้วย
อืม ว่ามัน matching กันระหว่างพื้นที่ที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า กับอัตราการฆ่าตัวตายในพื้นที่นั้นมัน matching กัน
ใช่ครับ ใช่ แล้วก็นี่ยังไม่รวมถึงอัตราการเกิดมะเร็ง
ค่ะ
แน่นอนมะเร็งที่เป็นเยอะที่สุดคือมะเร็งปอด เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่รับ พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าไป
ค่ะ
มะเร็งอื่นๆเนี่ยเริ่มมีการพูดถึงเช่นมะเร็งลำไส้
มะเร็งลำไส้อันนี้เขาจะมากับอาหารเปล่าคะ
อันนี้เนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะทำไม พี เอ็ม คือเวลาเขาทำเนี่ยเขาใช้ Big Data แล้วก็ mapping ไอ้ตัวพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นคงต้องหาสาเหตุหาความเกี่ยวข้องหาความเชื่อมโยงซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวข้องเลยกันเลยก็ได้ครับแต่ว่าเผอิญมันมีตัวเลขนี้อยู่เราก็ต้องดูต่อว่ามันเป็นเรื่องของอะไรเพราะฉะนั้นกลับมาสุขภาพจิตเนี่ยเจอได้ทุกวัย
อืมค่ะ
พี เอ็ม อ่ะยังไงก็พยายามทำให้เขา เขาลดลงแล้วกันนี่กำลังจะมารอบใหม่อีกแล้วอันนี้แบบคือโดยตรงเลยนะ
ค่ะ
นะครับโดยอ้อมโดยอ้อมก็จะเป็นเรื่องของแบบขาดอาหารภาวะแล้งเกษตรทำไม่ได้ขาดสารอาหารอาหารมาแบบไม่มีอะไรจะกิน
อืมๆ แล้วก็อย่างกรณีแบบร้อนจัดๆเนี่ยโอกาสการเกิดพวกแบบ
heat stroke
Heat stroke อ๋อขาดแคลนน้ำดื่มอะไรอย่างงี้ด้วยรวมถึงน้ำสะอาดด้วยอ๋อเข้าใจแล้วค่ะแป้งเออ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ครับ ก็เลยเกิดการติดเชื้อขึ้นมาอันนี้ก็เป็นผลแบบทางอ้อมมาอีกทีหนึ่งใช่ไหมเออทางอ้อมทางตรงนี่คือตัวโรคเลยนะครับนะมาแบบเปียกบ้างแบบเปียกเขา
ค่ะ ค่ะ อืม
ฝนตกเยอะๆอุทกภัยอ่ะโดยตรงเช่น ฝนตกเนี่ยนะครับก็จะมีพวกแมลงนั่นนู่นนี่บางคนก็โอเคบอกว่าจะเป็นทางตรงทางอ้อมอะไรก็แล้วแต่แต่มันมากับน้ำอ่ะ
อืม ค่ะ
รวมไปถึงโรคติดเชื้อต่างๆเช่นยุง ไข้เลือดออกพวกนี้เนี่ยมันก็จะส่งผลนะครับที่สำคัญอันหนึ่งประเทศไทยก็เคยเกิดคือน้ำท่วมแล้วถนนตัดขาด
อืม อ๋อ ใช่
คนจะเอางี้คนจะคลอดอ่ะ ต้องขึ้นเรือไปคลอด
โอ๊ยอืม
ทำยังไง
มันก็
อันนี้ก็คือเกิดจาก climate change ใช่ไหมแต่อันนี้มันเป็นผลทางอ้อมนะฮะมันเกิดจากแบบ climate change
Climate change แต่แป้งว่าชีวิตเนี่ยเราเราใช้กันยากนิดนึงอะคุณหมอเหมือนแบบออกไปข้างนอกเราเจอฝุ่น
ครับ
อยู่ในบ้านเราไม่ขยับร่างกายเยอะ mental health อ้วน
ครับ ครับ
กินกินนอนนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนแบบทางเลือกในชีวิตเรามันไม่ได้เอื้อให้เรามีสุขภาพที่ดีขนาดนั้น
ครับ เรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ
หมอก็จะบอกว่า มี สาม พี ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกัน
สาม พี
สาม พี P แรกคือ Public ฮะคือภาครัฐ P ที่สองคือภาคเอกชนก็ต้องร่วมกันและ
ค่ะ
P ที่สามคือ Personnel คือตัวเราเนี่ย
อ่า
เริ่มต้นตั้งแต่อะไรบ้างพยายามทำ สาม อาร์ อ่ะเมื่อกี้มี สาม พี และ สาม อาร์ อีกนะ Reduce Reuse Recycle คือคอนเซปต์เนี่ยเราก็พูดว่าเหมือนจะทำง่ายนะแต่ทำได้หรือเปล่าก็เป็นอีกเรื่องนึงเนาะแต่ว่ามันก็ต้องแบบบอกตัวเองไว้เสมอว่าเราจะทำ
ค่ะ
สาม อาร์ นี้
อืม
ใช่ไหมอะไรที่มันใช้กลับมาได้ เราก็ใช้เนี่ยจะบอกเลยมีอันนึงที่ productive คือแอปเกี่ยวกับจะเป็น habit อันนึงคือใช้ tumbler คือใช้แก้วที่เป็นแก้วแบบ
อ๋อ
ใช้แล้วที่
แบบเติมอ่า
แบบเติมอ่ะ
ค่ะ
อยากให้เป็นนิสัยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็แบบก็ซื้อขวดพลาสติกอ่ะใช่ไหมไปไหนก็ปึ๊บแต่รู้สึกว่าแบบไปประชุมมาแหละรักโลก
อืม มันสะดวก ค่ะอิน
รู้สึกรักโลกขึ้นมาทันทีแบบเราก็ต้องเริ่มจากตัวเราก่อน
personal ก่อนเลย
ใช่เฮ้ย ใช้นี้ได้ไหมถุงผ้าอ่ะถุงผ้าเราก็มีเยอะเนาะแต่ก็โอเคคิดว่าน่าจะดีกว่าพลาสติกนะ
ค่ะ
นะครับ reduce อะไรที่ไม่จำเป็นต้อง consume เราก็แบบไม่ใช้ได้ไหม
ลดลงอืม
อ่าใช้ลดลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันเนี้ยแป้งเป็นอีกคนหนึ่งที่เมื่อกี้เพิ่งนึกออกว่า
ครับ
คุณหมอทำอันนี้แล้วแล้วหนูทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เลยพอนึกออกว่าเออพักหลังอะช้อปปิ้งน้อยลง
ครับ
ช้อปปิ้งคือซื้อเสื้อผ้าน้อยลงเพราะเราหันกลับมาใส่ตัวเดิม
ครับ ชื่อเดิม reuse ใช่ไหมทำไม
ใช่ reuse mix and match ค่ะแล้วก็ไม่อยากจะสนับสนุน
จะใช้ไม่ได้ครับอืม
fast fashion เท่าไหร่
ครับ
เอาแค่แบบโอเคถ้ามันจะต้องเป็นงานงานไปตามโอกาสจำเป็นแต่ว่าแบบลดแป้งลดลงไปเยอะมากกับการช้อปปิ้งแบบเสื้อผ้าค่ะหนึ่งมันช่วยเราประหยัดด้วยนะ
อืมอืม ครับ ครับ อืม ครับ
สองคือมันช่วย save เขาเรียกอะไรอะ material ที่ทำมาจากธรรมชาติไม่ว่าจะพวกเส้นใยต่างๆหรือแม้กระทั่งการทำลายเขาอะมันก็ก่อมลพิษด้วยในเรื่องของการแบบเผาอะไรมันก็เกิดฝุ่นเกิดควันขึ้นมาแป้งเลยรู้สึกว่าแบบอะไรที่มันเริ่มจากเราได้อะก็ก็อยากลองบ้าง
ครับ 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 อ่าเหมือนอย่าง Apple นะโฆษณาเลยฮะอันนี้ก็ใช้ผลิตรีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นเป็นรุ่นเป็นรุ่นเอ่อ
เป็น
อัลต้าป่ะที่เขาเรียกใช่ป่ะเออ
อัลต้าสองที่แบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็รู้สึกว่าโอ้โหเรารักโลกนะ แต่ว่าราคาก็ไม่ได้ถูกนะไอ้
ใช่
ปัญหาเนี้ยก็บอกก็ไปคุยในเวทีเอเปกด้วยนะว่าแบบปัญหาคือไอ้ของรักโลกอ่ะ
อืม มันแพง
มันแพง
ไม่ใช่แค่ของรักโลกอย่างเดียวนะคุณหมอของที่รักสุขภาพทั้งหลายเนี่ยแพงหมดเลยแล้วมันมันเลยเป็นประเด็นค่ะว่าเหมือนแบบมันจะเป็นรูปขึ้นมาคุณหมอว่าแบบอาหารสุขภาพเท่านั้นเท่านี้ห้าร้อยแคล
ทุกอย่าง ครับ อืม อืม ครับ
อาหารจังฟู้ดห้าร้อยแคลปริมาณไม่เท่ากันแต่ว่าคนก็มาเปรียบเทียบเป็นอีกเป็นรูปเดียวกันเลยนะแต่เปลี่ยนราคาล่ะ
ครับ อืม
ราคาจังฟู้ดร้อยเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาหารสุขภาพห้าร้อยอย่างเงี้ยมันเลยเป็นการไม่ค่อยเอื้ออย่างที่แป้งบอกมันไม่ค่อยเอื้อให้คนสุขภาพดีขนาดนั้นใช่
ใช่ไหม ครับ จริง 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 ครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องกลับมาว่าในบริบทตัวเราเนี่ยทำอะไรได้ทำก่อน
อืม
ก็อย่างที่บอกสาม อาร์
ค่ะทีนี้แป้งอยากจะชวนคุณหมอกลับมาในเรื่องของโรค
ครับ ครับ
ที่เจาะจงเลยค่ะเอาเกิดในผู้หญิงเลย
ครับ ครับ
ได้ทุกช่วงวัยเลยนะคะช่วงคนทำงานคนท้องวัยทองเป็นเคสไหนบ้างที่มันเกิดจากสภาพอากาศแปรปรวนแล้วเอฟเฟกต์ต่อโรค
โอเคที่เจอชัดที่สุดเนี่ยคือเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้ท้องยาก
อืม
แท้งง่าย
อืม
ท้องยากเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของไข่เนี่ยมีปัญหาคุณภาพของไข่เซลล์เซลล์ฟองไข่เนี่ย
ค่ะ
เพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เวลาเข้าสู่ร่างกายมันไปได้หมดทุกอนูของร่างกายนะมันเล็กมากนะครับนะมีงานวิจัยชัดเจนนะครับตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือเขาดูบ้านของคนที่ติดถนนกับคนที่อยู่ห่างจากถนน
ค่ะ
เข้ามาเข้ามาด้านในอยู่ในซอยแล้วกัน
ค่ะ
กลายเป็นว่าคนที่อยู่ติดถนนใหญ่เนี่ยนะโอกาสท้องเนี่ยยากกว่า
โอ้มันก็สัมพันธ์กัน
อ่าใช่เพราะว่าเขาเขารับมลพิษไง
รับฝุ่นรับอืม
รับฝุ่นละอองมี พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นนี่เมื่อเทียบกับคนที่อยู่ด้านใน
อืม
เข้ามาแล้วก็แบบอืมเป็นงานวิจัยที่น่าสนใจ
ค่ะ
อันนี้อันนี้นะท้องยากใช่ไหมแท้งง่ายคือเหมือนกันฮะในคนที่ตั้งครรภ์ไปแล้วแล้วได้รับ
แพ้ง่าย
พี เอ็ม สองจุดห้า มีโอกาสแท้งง่ายขึ้นอันนี้ก็มีงานวิจัยชัดเจนรวมไปถึงว่ามีโอกาสคลอดก่อนกำหนดด้วยเพราะฉะนั้นในผู้หญิงท้องเราก็จะบอกว่าวันในวันที่ พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะๆ
อยู่บ้านอืม
อยู่บ้านเถอะ รวมไปถึงอาจจะทำให้เกิดภาวะเด็กตัวเล็กภาวะครรภ์เป็นพิษคือความดันโลหิตสูงเพราะว่าพวกนี้มันแบบมีความเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกันไป
อุ๊ยแต่เอาจริงๆแบบ Climate Change อะตอนแรกต้องนึกภาพไม่ออกว่ามันกระทบกับสุขภาพเราอะไรยังไงแต่พอคุณหมอชี้ให้เห็นเรื่อยๆมันก็จริงๆแล้วอะทุกอย่างมันเอฟเฟกต์สุขภาพเราหมดเลยนะคุณหมอแบบเมื่อกี้หนูแอบคิดว่าเฮ้ยถ้าเราดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองดีไม่เป็นไรหรอกฉันก็แข็งแรงแต่ว่าจริงๆไม่คือต่อให้เราดูแลตัวเองยังไงก็ตามมันก็จะยังมีปัจจัยภายนอกที่ทำให้เรามีสุขภาพได้ไม่ดีอยู่ดี
ครับ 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 ใช่อ่ะเรื่องอีกเรื่องนึงประเทศไทยไม่เคยเจอนะแต่ว่าในประเทศในยุโรปเจอเยอะคือเรื่องสุขภาพจิตในฤดูหนาว
ค่ะ สุขภาพในฤดูหนาวด้วย
ในฤดูหนาว
อ๋อจริง
มืดเร็วอยู่แต่ในบ้านหนาวๆเนี่ยเรื่องของการฆ่าตัวตายภาวะซึมเศร้าเยอะขึ้น
อืม
ครับอืมแสงแดดเนี่ยมีผลกับสุขภาพจิตนะคือทำให้สุขภาพจิตดีนั่นเขาถึงบอกว่าเออตื่นเช้ามาเราควรจะแบบเปิดม่านพบแสงแดด
แต่ว่า อ๋อ
ครับแต่ว่ายุโรปบางประเทศนะช่วงหน้าหนาวคือมืดตลอด
มืดเร็วใช่ใช่เหมือนมีบางประเทศที่แบบมืดแบบสิบกว่าชั่วโมงแล้วสว่างแป๊บเดียวอะไรอย่างงี้ด้วยแต่ว่าอีกเรื่องนึงที่แป้งเองก็อยากแบบเหมือนรู้สึกว่าในไทยเรายังมีน้อยนั่นก็คือในส่วนของการเข้าถึงคุณหมอทางด้านจิตแพทย์หรือว่านักจิตบำบัดเพราะว่าในไทยเราเหมือนเราเปิดกว้างในเรื่องของการเป็นโรคซึมเศร้าอะไรเงี้ยได้ไม่กี่ปี
ครับ นะ
แล้วใช่แล้วซึ่งไม่ไม่ใช่ทุกคนที่ตัดสินใจไปหาคุณหมอหรือแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่บางครอบครัวยังมองว่าการเป็นซึมเศร้าเท่ากับสำออย
อ่ะจริง อืมอืมอืม
อ่ะอะไรเงี้ยมันทำให้สังคมเรามันยังปิดกั้นในเรื่องของแบบสุขภาพจิตอยู่เออแต่จริงๆแล้วอ่ะ
อืมอืม
มัน
เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับ
ใช่หนูคิดว่าสำคัญมากเพราะว่ายิ่งกว่าสุขภาพร่างกายอีกนะคุณหมอถ้าสมมติจิตทรุดเมื่อไหร่เนี่ยมันไม่มีแรงจะทำอะไรเลยจริงๆค่ะก็อยากจะแบบถ้ามีโอกาสก็อยากจะ
อืม ครับ
encourage ให้มีการเข้าถึง คุณหมอสุขภาพจิตหรือว่านักจิตบำบัดในที่ง่ายขึ้น
แหม อยากเล่าจังเลยแต่อาจจะไม่ตรงเกินๆแล้วกันเขาจะมีสตาร์ทอัพบางเจ้าเนาะของประเทศไทยที่ทำ
อืม
telemedicine ด้าน ด้านเนี่ยด้านสุขภาพครับ
ด้านสุขภาพจิตค่ะ
ม
อืมี
คุณหมอมีจิตแพทย์เป็นร้อยคน
ดีแป้งว่าดีเพราะว่าตอนนี้แป้งเห็นมันมีหลายแอปพลิเคชันที่เราสามารถแบบวิดีโอคอลหาคุณหมอได้แต่ประเด็นคือราคามันสูงแล้วมันคิดแค่แบบครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยอย่างหนูก็จะคิดว่าเฮ้ยครึ่งชั่วโมงฉันจะเล่าอะไรได้บ้างฉันยังเปิดใจไม่หมดเลยอะไรเงี้ยเออก็จะรู้สึกว่าแบบเออแอบแพงแล้วก็เข้าถึงแอบยากนิดนึง
ครับ ครับครับ ครับครับ
ขนาดเราว่าเออเราไม่ได้มีปัญหาอะไรแบบเรื่องการเงินเรายังพอ afford ได้
ครับ
แล้วถ้ากลุ่มคนที่เขา afford ไม่ได้หรอกค่ะทีเนี้ยมันเข้าถึงยากเลย
อืม ครับ
ใช่ค่ะก็เลยมองว่าอุ๊ยอืมประเทศเรายังยังขาดตรงนี้อยู่จริงๆ
คือ ที่ขาดอันนึงเพราะเราบุคลากรยังน้อยอะใช่ไหมอืมมันก็เข้าไม่ถึงครับ
ใช่ใช่ แต่ว่า demand เกิดแล้วค่ะเดี๋ยว supply ตามมาหนูคิดว่า
จริง
ใช่ค่ะอ่ะกลับมาเรื่องของเรากันที่โค้งสุดท้ายแล้วค่ะคุณหมอก่อนที่เราจะจากกันไปแป้งอยากจะชวนคุณหมอมาปิดท้ายรายการที่เกี่ยวกับเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับฤดูกาลให้เหมาะกับอีพีนิดนึง
ครับ ครับ <gasps> นี่ไม่มีเตรียมไม่มีเตรียมอีกแล้วนะฮะ
ไม่เตรียมค่ะไม่เตรียมค่ะเอาแบบเป็นคำศัพท์ที่เหมาะกับรายการเออเรียกว่าเหมาะกับ
โอเค
อี พี นี้เกี่ยวกับ season เกี่ยวกับฤดูกาลค่ะนั่นคือคำว่า
ครับ
cuffing season หรือว่าคำว่าฤดูกาลหาคู่
อ่าอ่าอ่า
อ่าใช่เพราะว่าแป้งอะไปได้ยินมาเขาบอกว่าแบบหน้าหนาวถึงคราวหาคู่อะไรอย่างนี้ก็เลยอยากชวนคุณหมอว่าทำไมหน้าหนาวแล้วเราต้องหาคู่คะเอาแบบในเชิงการแพทย์เลย
ครับ ไม่รู้
เอา
รู้แต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ย ในสมัยนี้ด้วยนะฮะวัฒนธรรมของเราเนี่ยออกพรรษาจะแต่งงาน
ออกพรรษาจะแต่งงาน
อืมแต่ก็จะให้มีช่วงเข้าพรรษา
ค่ะ
ใช่ไหมเขาก็โอเคอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนพระก็อยู่ในนั้นส่วนใหญ่เขาจะแต่งงานกันหลังจากออกพรรษา แล้วก็อีกเก้าเดือน
อืม
สิบเดือนก็จะมี คนคลอดเยอะ
อ๋อ
อันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะอันนี้ก็ยังเป็นอยู่ครับในบริบทของหลายๆพื้นที่
แป้งอะนึกออกเหตุผลหนึ่งตอนที่ถามคุณหมอนั่นแหละ
ครับ อืม
มันหนาวไงเราเหงา หรือไม่ก็เราก็อยากกอดหาอะไรอุ่นๆไงหรือเปล่าแต่ว่ามันจริงนะหนูรู้สึกว่าพอยิ่งหน้าหนาวเราจะยิ่งรู้สึกว่าเอ้ยฉันอยากจะมีใครสักคนหนึ่งจังเลย
ไม่ไม่แต่ว่าโอเคเรื่องอากาศเนี่ย
อืม
มีส่วนทำให้เหงาอย่างที่บอกอ่ะ
ค่ะ
บรรยากาศทำให้ซึมเศร้าเนาะทำให้รู้สึกความเหงามากขึ้นครับคัฟฟิ้ง
อืม Cuffing Cuffing
เดี๋ยวไปดูนะฮะ
Cuffing season
เห็นไหม ดีมากเลยแป้งมาก็จะช่วยเปิดโลกให้แบบว่า
<chuckles>
เราก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างนะครับ
วันนี้ วันนี้หนูเปิดให้คุณหมออะไรไปแล้วบ้างก็ไม่รู้เนี่ยวันนี้ค่ะอ่ะทีนี้สุดท้ายแล้วค่ะสุดท้ายแล้วจริงๆอยากจะชวนคุณหมอค่ะเมื่อกี้คุณหมอแจ้งแล้วว่าการแก้ไขหรือว่าการป้องกันเนี่ยมันสามารถทำได้ทั้ง
อืม
สาม พี เนอะ
ครับ
Public Private Personal ในรายการเราค่ะเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะชวนทุกคนเนี่ยมาเริ่มต้นจาก Personal ของเราก่อน
ครับ
ค่ะก็เลยอยากจะให้คุณหมอเนี่ยมาแชร์ทริปหรือว่าเป็นทริคก็ได้ในการดูแลตัวเองในแต่ละฤดูที่มันเปลี่ยนหรือว่าแม้กระทั่งยากไปไหม
ครับ
ฤดูที่มันเปลี่ยนก็ได้หรือว่าในส่วนของเนี่ยตอนนี้มันมีปัญหาธรรมชาติใดๆที่มันจะส่งผลกับเราเราจะเตรียมรับมือกับมันอะไรยังไงอยากให้คุณหมอแชร์ทริปกับทริคต่างๆให้กับลูกเพจเราฟังหน่อยค่ะ
ครับ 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 คือของของประเทศไทยเนี่ยเราก็มักจะแซวเนาะร้อนร้อนมากร้อนที่สุดใช่ไหม
ใช่ร้อน
ฝนตกเพราะฉะนั้นเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
มากนะครับแต่ว่าอะไรบ้างที่ แนะนำทำให้ดูแลตัวเองที่เกี่ยวข้องกับฤดูอันแรกคือวัคซีน
วัคซีน
วัคซีนไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
ไข้หวัดใหญ่เนี่ยเราจะเป็นมากช่วงที่แบบเข้าสู่หน้าฝนประเทศไทยเนี่ยเราก็มีชุดสิทธิประโยชน์แล้วนะคนท้องเนี่ยฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรี
ค่ะ
นะครับเอ๊ะคนทั่วไปฉีดได้เปล่าไม่แน่ใจ
ฉีดฉีดได้ฉีดได้เหมือนกันใช่ค่ะ
ฉีดได้เหมือนกันใช่ไหมไปรับนะครับอันนี้ฉีดฟรีอันอื่นก็เป็นตามปกติทั่วไปนะครับว่า ในช่วงที่ มี พี เอ็ม สองจุดห้า เดี๋ยวนี้มันก็มาเป็นฤดูฤดูแล้วเนาะนะครับเราก็หลีก
ใช่ค่ะมันไม่หายไป
เราก็หลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เด็กนะฮะสตรีคนสตรีที่ตั้งครรภ์คนชรา กลุ่มที่มีความเสี่ยงเนี่ยเราก็ต้องอยู่ใน indoor นะงดกิจกรรม นะครับบางทีก็ก้ำกึ่งว่าเขาประกาศหรือเขาไม่ประกาศคือถ้าเป็นเยอะจริงๆโรงเรียนอาจจะปิดนะเราเคยมีโรงเรียนปิด
อืม ใช่โรงเรียนปิดหยุด
วันที่พีเอ็ม
ให้ทำงานที่บ้าน work from home
อ่าค รับเราก็อาจจะต้องดูแลตัวเองนะในบางทีนะครับยิ่งเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงเช่นตั้งครรภ์อยู่เป็นต้นมีอะไรอีกเรื่องอากาศร้อนแน่นอนอันนี้เนี่ยคิดว่าทุกคนรู้อยู่แล้วสิ่งที่ประกาศเยอะๆณตอนนี้คือเรื่องของ
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า มากที่สุดครับ
โอเคค่ะวันนี้ก็อิ่มหนำสำราญกันในเรื่องของ Climate Change ตอนแรกที่ก็แป้งก็ไม่คิดว่ามันจะเกี่ยวข้องกับ
อืม จะ
สุขภาพเรา
ครับ
แต่ที่คุณหมอบอกเนี่ยท้องยากแท้งง่ายเนี่ย
อืม
เพิ่งรู้วันนี้
ครับ
แล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า มันไม่ดีอยู่แล้วแหละก็ยิ่ง encourage ให้เรายิ่งอยากดูแลตัวเองให้ได้มากขึ้นไปอีกเพราะว่ามันมันเข้ามาถึงข้างในอวัยวะของเราอ่ะมันดูแลแบบยากแล้วก็ถ้ามันถึงจุดนั้นนะแป้งว่าทุกคนไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับตัวเราอย่างแน่นอน
ครับ อืม ใช่ต้องหลีกเลี่ยงต้องหลีกเลี่ยงครับ
ต้องหลีกเลี่ยงต้องหลีกเลี่ยงแล้วก็เริ่มจากตัวเราก่อนอะไรเริ่มได้เริ่มเลยไม่ว่าจะแบบเบื้องต้นนอนให้พอกินอาหารให้พอทานอาหารให้สะอาดถูกสุขลักษณะออกกำลังกายทำได้ทำเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมดูสภาพอากาศรอบข้างแต่ละวันของเราถ้าฝุ่นเยอะก็อย่าออกไปข้างนอกเนาะ
ใช่ครับ
ฝนตกอากาศแปรปรวนอย่าลืมวัคซีนหรือว่าแบบทานยาดักอะไรได้ดักไว้ก่อนโอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ที่เยอะแยะมากมายแล้วก็ทำให้หนูว้าวอีกแล้วนะคะ <laughs> ค่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า อี พี ต่อๆไปเราจะเอาเกร็ดความรู้หรือว่าปัญหาสุขภาพปัญหาไหนมาพูดคุยกันในรายการนะคะเพราะว่าสุขภาพที่ดีจะทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นในทุกๆด้านเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายของตัวเราเองนะคะความสัมพันธ์กับคนรอบข้างแล้วก็การพัฒนาตัวเองค่ะยังไงวันนี้แป้งกับคุณหมอก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
Mission to the Moon. Continue with your mission.